สวัสดีค่ะทุกคนวิวล้านแปดแบบนี้นะคะ เราอยู่กันที่ภูซับเหล็กจังหวัดลพบุรีค่ะ ทางเดินจุดนี้นะคะ ชิลๆค่ะขึ้นง่าย เพราะเขาทำระดับให้เดินสบายๆค่ะ ทางขึ้นก็มีป้ายบอกระยะให้ชื่นใจนะคะ ว่ากี่เมตรแล้วนะเดินน่องไม่ปูดไม่กลับนะจ๊ะ ใครที่มาแนะนำเลยนะคะ ช่วง สี่โมงเย็นกำลังเหมาะค่ะ ไม่ร้อนมาก ทางเดินขึ้นก่อนขึ้นภูค่ะ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ปวดขาเล็กน้อยค่ะ และแล้วก็ถึงแล้วค่ะ สวยสมมงมาก ยอดภูซับเหล็ก วิวพาโนรามามาก เปิดกว้างเต็มตา ข้างหน้าเป็นอ่างเก็บน้ำล้อมรอบภูเขา และก็มีวัดสวยและพระพุทธรูปองค์สีขาวใหญ่มาก จุดนี้พีคสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหน้าผาวัดน้ำภูเขา มุมไหนก็ถ่ายรูปได้วิวสวยพาโนรามาที่สุดเลย ใกล้กรุงเทพแค่เนี้ย ภูซับเหล็กจังหวัดลพบุรีค่ะ